7 นาฬิกาเรื่องเล่าเช้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ6:23 นาทีโดยประมาณที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มใช้แก๊สน้ำตายิงเข้าใส่ฝูงชน
ค่ะ
ที่นั่งปักหลักชุมนุมเพื่อปิดล้อมรัฐสภาและขณะนี้เปิดทางเข้ารัฐสภาในบริเวณประตูปราสาทเทวฤทธิ์ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ไปที่คุณถาปณีครับเชิญครับคุณถาปณีครับ
ค่ะคุณสรยุทธ์คุณกิติกาคะตอนนี้เรียกได้ว่าการสลายชุมนุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะส่งผลให้พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นบาดเจ็บกว่า10 คนแล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
หิวแล้วหาอะไรกินไหม
อย่างแกนะวิทย์
ทำไม
ว่าอย่างไรก็ไม่อยู่ใช่ไหม
ชี้
นี่เรื่องละครน่ะ
ทำไมอ๋อ
อาจารย์เขาสั่งให้แกเป็น
ได้เราก็อยากเป็นเหมือนกันแหละแต่
เดี๋ยววิทย์เป็นใช่ไหมจะได้บอกอาจารย์ด้วย อ้าวกีดมาพอดีเลยมานี่หน่อยเร็ว ทุนละครน่ะเดี๋ยวเราจะให้
กิจเป็นเอง
ใครบอก ฉันเป็นต่างหาก
จะให้คนอย่างแกเป็นเนี่ยนะ
แล้วแกมนีนักหรือไง
หยุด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 ทะเลาะกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วกันนะ เราจะยิงกันกลับบ้านกัน
เออกฤษ พาเรามาถึงที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่อยากโรงเรียนอะ เบื่อไอ้วิทย์มันแล้วพิมพ์คิดว่าเราจะได้เป็นผู้กำกับไหม
อืมไม่รู้สิ
ทำไมอ่ะ
คือ พี่ว่ากิจไม่เก่งเรื่องแบบเนี้ยนะปล่อยให้วีเขาทำไปเถอะนี่มันเป็นงานส่วนรวมอ่ะมันจะมาทำเล่นๆไม่ได้
ทำไมอะพิมพ์เรา
ไม่
สู้ไอ้วิทย์มันไม่ได้ตรงไหนอะ
ไม่อ่ะคือ
ทำไมอะเราไม่เข้าใจเลยอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะกิจ
<coughs>
รักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดีนะ สักวันหนึ่งมันจะมีประโยชน์สำหรับเจ้า
ยายครับ มันถึงเวลาแล้วครับ ช่วยผมได้เป็นผู้กำกับด้วยเถอะ ฮัลโหล
กฤต พิมพ์ขอโทษนะสำหรับเรื่องเมื่อเย็นนี้กฤตไม่โกรธพิมพ์ใช่ไหม
อืม กีก็ต้องขอโทษพิมพ์ด้วยนะ
แล้วยังไม่นอนอีกเหรอ
ก็รอพิมพ์โทรมาราตรีสวัสดิ์อะ
งั้นราตรีสวัสดิ์จ้ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับพิมพ์
พรุ่งนี้เลือกตั้ง ชิบ
ภาเพื่อเปิดทางให้นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี สส และสว เข้าร่วมประชุมการแถลงนโยบายภายในรัฐสภา ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บร่วม 70 ราย ถือเป็นชนวนแรกที่ก่อให้เกิดความรุนแรงตลอด
แหมเดี๋ยวนี้นี่แอบมีเมียน้อยเหรอ
จะบอกน้องจุ๊บแจงจุ๊บแจงเพื่อนไง
จุ๊บแจงอะไรต้องพูด
กำเริบเหรอ
เอาล่ะในเมื่อเรามาครบแล้วนะอากิจกับวิทย์ออกมาหน้าห้องหน่อย นะห้องเราเนี่ยนะก็มีกิจกับวิทย์นะ คือก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเลือกกันดีกว่าในเมื่อเราทุกคนเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมห้องเราเนี่ยมี 44 คนใครได้มากกว่า 22 คะแนนก็ชนะไปนะ เอาล่ะใครเลือกวิทย์ยกมือขึ้น โอเคได้ 21 คะแนนนะ
อุ้ย ไม่ถึงครึ่ง
เอาล่ะใครเลือกกิจยกมือขึ้น โอเคได้ 20 คะแนนนะ โอเคผู้ที่ชนะคือวิทย์นะ
กิจ เป็นอะไรหรือเปล่า
พอรู้แล้วพิมพ์มันไม่จบแค่นี้หรอก
แล้วกิจจะทำอะไร
ขอดูแล้วกันพิมพ์ ขายสองเนี่ยเฮ้ยเธอตกเลย
ทำไมวะขึ้นมาสำละครกัน
แกพูดกับพี่หวยแต่สุดไง
อ๋อ สาธารณเส ถึงขนาดกับประหูเพื่อนๆเลยเนี่ยนะ
อยู่ที่ตัวแกถ้าแกมีความสามารถจริงอ่ะแกก็ต้องทำได้
พอได้ละ กิจนายกำลังทำให้เพื่อนในห้องแตกความสามัคคีกันอยู่นะ
ทำไมอะพิมพ์มันเป็นพ่อพิมพ์เหรอ พิมพ์ก่อน คือเราขอโทษ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะเป็นเพราะวิทย์คนเดียวเลย
มาถึงตอนนี้แล้วยังจะมีหน้ามาโทษคนอื่นเขาอีกเหรอ
คือมันไม่ใช่งั้นอ่ะ
แล้วสิ่งที่เธอทำอ่ะทำไมเธอไม่ดูตัวเองบ้างอ่ะนายมันไม่รู้จักความสามัคคีเอาเสียเลยเห็นแก่ตัวที่สุด
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ตื่นขึ้นมาพี่ขอโทษ พิมพ์ หมอต้องช่วยพิมพ์ไม่ได้นะครับ
หมอพยายามช่วยสุดความสามารถแล้วนะครับ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยครับ คนไข้เสียชีวิตแล้วครับ
คอยดูนะพิมพ์เรื่องมันไม่จบแค่นี้หรอกไม่ต้องขึ้นไปซ้อมละคร ซ้อมไปเท่านั้นแหละซ้อมไปเท่านั้นแหละซ้อมไปเท่านั้นแหละ
ทำไมวะขึ้นมาสำละครกัน
กิจนายกำลังทำให้เพื่อนในห้องแตกความสามัคคีกันอยู่นะ
พิมพ์ มา
7 นาฬิกาเรื่องเล่าเช้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ 6:23 นาทีโดยประมาณที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มใช้แก๊สน้ำตายิงเข้าใส่ฝูงชน
ค่ะ
ที่นั่งปักหลักชุมนุมเพื่อปิดล้อมรัฐสภาและขณะนี้เปิดทางเข้ารัฐสภาในบริเวณประตูปราสาทตรงนี้ได้แล้วนะครับ
เกิดอะไรเนี่ย
ค่ะ
ไปที่คุณถาปณีครับเชิญครับคุณถาปณีครับ
ค่ะคุณโสยุทธคุณกิติกาคะตอนนี้เรียกได้ว่าการสลายชุมนุมของเจ้าหน้า
แหมเดี๋ยวนี้แอบมีเมียน้อยนะ
ก็บอกแล้วจุ๊บแจงแจงเพื่อนยังไง
จุ๊บแจงจุ๊บแจงไม่ต้องปากดี
เอาล่ะในเมื่อมาครบแล้วนะอากิกับวิทย์ออกมาหน้าห้องก่อนเลย
ฝันไปเหรอ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ ผมคิดว่าคุณยายคงอยากให้ผมย้อนกลับมาแก้ไขอะไรบางอย่างมากกว่า ดูเหมือนมันจะเชื่อยากก็จริง แต่ ผมจะต้องทำให้เพื่อนสามัคคีกันให้ได้
เวลาก็เดินไปไม่รั้งรอ วันเดือนและปีมันยิ่งล่วงเลยคนเราไม่มีโอกาสจะให้แก่ตัวบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอเกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย